โอ้ สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู LIUGONG เก้าสองศูนย์ อี บี เอช สิบเก้า เจ เอส ค้าไม้ ขุดเอาดินทางขึ้นบิ๊กซียโสธรออกนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าจะขุดเอาไอ้ชั้น ออกไอ้ชั้นปูนออกหรือเปล่านะครับหรือเอาแต่ดินออก ล้อลอยเลยครับ อือ สไตล์การทำงานของ LIUGONG นะครับทั้งรุ่น เก้าหนึ่งสาม อี ทั้ง เก้าสองศูนย์ อี ลักษณะการทำงานเหมือนกันกับโคมัตสึทั้งสองแบรนด์ทั้งสองอ่าทั้งสองรุ่นเลยนะครับ โอ้แดดออกแล้ว เอ๊รู้สึกว่าคันนี้เพิ่งจะ พี เอ็ม พันชั่วโมงไปนะครับ โหลดใส่ ดี ดี สิบเจ็ด ครับ ดี ดี ขีดสิบเจ็ด โอ้ พื้นสั่นเลยครับ อาจจะไม่ยาวมากนะครับ อี พี นี้ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ มันดินจะหมดนะครับ อืม โอ้ ดินก็ค่อนข้างจะแข็งอยู่เหมือนกันครับรถวิ่งขึ้นวิ่งลงบิ๊กซีนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ดี ดี สิบเจ็ด ดี ดี ขีดสิบเจ็ด แหม ใส่เกียร์ผิดนะเนี่ย <laughs> อันต่อไปเป็น ดี ดี ขีดสิบสี่ครับ โอ้อากาศร้อนจัดเลยครับ ฝนหน้าฝนก็จริงแต่ฝนไม่ตกนะครับ ฝนทิ้งช่วงเป็น คือมันไม่ไม่ได้ทิ้งช่วงหรอกมันตกไม่แรงนะครับมันตกเบาๆแต่ว่ามันก็โดนแดด แผดเผาก็แห้งเหมือนเดิม ดู อ๋อ โอ้ โอ้ แผ่นรางเหล็กครับรางเหล็กร่องระบายน้ำ อ่า อ๋อพับครับพับ ตัวนี้ปูนตรงนี้ก็น่าจะตั้งต้องได้ขุดออกนะครับ ไอ้ชั้นคอนกรีตที่อยู่ด้านล่างนี่นะ อ่าโหลดใส่ดัมต่อครับแหม หยอดท้ายพอดี
บอกครับ เริ่มเริ่มมาครับห้อง
อันนี้ก่อนครับ
ห้อง
จังหวะ <laughs> ผมครับผมบ่ทันเห็นแบบอยู่ว่ามันเป็นคลองหรือเป็นทางขึ้น
ออกให้ครับที่จังได
อันนี้ครับ
มันเอาออกให้บ่รู้จังได
น่าจะต้องเอาออกแล้วครับ เพิ่นสิเฮ็ดทางขึ้นให้ใหม่แม่นบ่
จังหวะ
ผมก็ ผมก็บ่รู้คือกันครับ แต่ถ้าเฮ็ดทางขึ้นให้ใหม่มันต้องปูใหม่ไหมครับ ต้องเอาดิน เอา เอา เอาลูกรังใหม่มาปู
เดี๋ยวพ่อรู้จังไดคือสิปูใหม่
จั่งว่าล่ะ บ่ซั้นก็อาจจะเป็นคลองแหละครับผมว่าน่าจะเป็นคลองล่ะ น่าจะเป็นคลองน่าจะบ่แม่นทางขึ้นดอก ทางขึ้นเขาน่าจะให้ขึ้น
บ่ได้ดอก ผมว่าเฮ็ดแนวนี้มันคือสิขึ้นบ่ได้ดอกพี่
แม่นอยู่ครับมันมันสิชันโพดเนาะ รถเก๋งล่ะครับขึ้นยาก
ขึ้นบ่ได้ แต่เสา ออกเสานี่มันก็ต้องเอาออกว่าครับ
อ่า ไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมก็ <laughs> พอดีพนักงานบิ๊กซีมาถามผมก็ไม่รู้แบบนะครับว่าแบบมันจะ ทำเป็นเอ่อทางขึ้นทางลงบิ๊กซีหรือว่าทำเป็นคลองระบายน้ำไปเลยนะครับ ถ้าทำเป็นทางขึ้นทางลง